สวัสดีค่ะ นี่รถตุกๆมาครับอีไปหาป่าสระหลังบ้าน ลูกพี่ขับดีๆ ขึ้นรถกัน โอ้ย
ไม่มีน้ำเนอะ
เอา น้ำไม่ได้เอามาแล้ว ไปรถเจ้าเสียงดังแฮะ เอาอันนี้มันอะไร จับมาได้เห็นปะ นี่ อันนี้ส่วนบ้านวิเอง ข้างหลัง นะมาจอดขอบสระเลยรถกระไดอ๋อเอาต้นต้นไม้ โอ้น้ำใส่แฮะ โอ้นี่สระน้ำเรา
มีหงมา
โอ้มันคือใส่ดิแค่น้ำ
อ๋อบ่เคยคุณบน
ติ
นั่นเหรอสกปรก
ลุงกิหายไปเลย แกรอหนูดิ
ลุงกี่ลงหุ่นน่ะ กันร่อนบอกมาอีมาหาแถวนี้ โอ้ย
มันมีแบบมันมีไงก็แบบ
ผู้เก็บไปลงกลางเด้อ ดูดูต้นอันนี้ ถ้าเราโดนเขาเขาก็จะหลับ นี่ มะขามปีนี้ไม่ดก เพราะแม่ไม่ฉีดยา ไม่ได้ดูแล มีสองฝัก ตะไคร้ อืมยังไม่สุกเลย
ดีค่อยมั้ง
เจ้าคือบทอดชุด เจ้าก็ตกไปทั้งชุดเถอะเนาะ
อย่ามาให้เบิ่งแค่ มีราคาเป็นเล็กเป็น
มันคือบขยับขยันบขยิกขยิกอย่างเลยนะ แล้วเจ้าบ่ลงติเจ้าอยู่ชุดท่านติ ฮะ
น้ำลึกไปเลยน้ำ ท่วมหัวหมดเลยนะ
โอ้ลายรถแมคโครอยู่เด้คอยจกอะแต่บ่รู้ว่ามัน ทำไม
หนูไปกินข้าวละ
แล้วไม่มาอีกแล้วหรือ
ไม่อะเดี๋ยวไปกินข้าว
แล้วอีรู้ได้ยังไงว่ามันติด มันขยิกขยิกติ
กดน้ำดินเนาะ
อ๋อ ตอนนี้เงียบเจี๊ยบไม่มีเสียงอะไร
อะไรทางป้าว่ามันบ่ไปหากินหญ้าอยู่ดิ
เออ
เออ
เอาตีเร็วๆแม่มันจังได้มาเป็นจังหวะจังหวะ นี่ก็เป็นบริเวณรอบสระวิ อันนี้ของเขาเป็นบ่ต้นใหญ่ๆเนี่ย นี่เขาเอิ้นต้นสักดิ ต้นสักออมส่วนนี้ของวิอืม จะมีรั้วเหล็กอยู่หั่นของคนข้างบ้าน อ่ะลองดูดิ ว่าสิได้บ่ ระวังมือลงไปก็แล้วกัน หนึ่งสอง โอ้ไก่ไก่ภูมิหญ้าได้ไหม เอาเลย
ว่าดูคนมุก
โอ้ยโดนบัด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 ขนบุ้งอะขันไว้เนี่ย ไอ้ดำขันไว้เนี่ย
มันบ่เป็นคนบ่
พร้อมยังยกขึ้นเร็วๆ เอามันถึงก้นอย่างไร อันนี้ต้นสะเดา เอาขวดนั่นคือบอกมาลอยอยู่หัว โอ้ใส่ด่างไว้ติ ดูช็อตเด็ดกำลังยกแห่ขึ้น โอ้โห สเต็ป ป่าได้มาแล้วนะ
นี่นะยำติดเทอะอย่างนี้นะตาช้าง
ดิ ไปเบิ้งก่อนไปเบิ้งก่อน นี่ นี่ได้ปลาสองตัว นี่มีเตาถ่านหนำ อยู่บ้านเห็ด ถ่านขาย เตานี่ว่างยังบ่หันใจจะเอาออก ต้นมะขาม แล้วก็ต้นอะไรอย่างเงี้ยต้นอันนี้เขาเอิ้นต้นสัก นี่ไม้ไผ่ก็มี เต่านี้เขาเอาใส่ เขาดับละสองสามวันละเดี๋ยวก็ได้เอาออกแล้ว มีสองเต่า นี่เขาจุไฟทางนี้ เนี่ยเขาเปิดทางนี้ นี่คือต้นเสี้ยว เขาเป็นฝักแล้วเด็ก บักข้ามบ่หันสุกเทีย มันเหียลงมาก่อนอันที่มันสุก เดินไปก่อนเด้อ มีแต่มะขามกับ ผักสวนขวานิดๆหน่อยๆ ตอนกลางวันเดินบ่ได้ร้อน อันนี้ยอดสะเดายอดขี้นินฮะนะไปกินกับลาบ ก็มีต้นมะม่วงออกหน้าสงกรานต์พุ่นนะมั้ง ยาวอีกแล้วเนี่ย เขาจะหามาเกี่ยวเอาไปไผ่ มุง หลังคา เขามาขอ โอ้ตรงนี้เย็นเย็น กล้วยเขาตัดแล้วเขาก็ขึ้นอีกเยอะ ส่วนหกเนาะบ่มีคนเฮ็ดให้อยู่แต่ตากับยายเด้ แล้วก็หลานอีกสองคน เก็บมะนาวมาลูกหนึ่ง เอ้ยอย่าทำเป็นเฮา เฮาทำไม ทำเป็นเห่าแหม <laughs>